มาครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตัวเต็มกระบุงตัวเข้าฝักก็มีครับและต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสำหรับในขับของโกมินิกในโกดังโกมินิกครับต้องบอกว่า3ตัวครับมาตามนัดครับและต้องบอกว่าชุด2มาตามนัดอีกเช่นกันครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับเรามีศึกบอลเนี่ยครับมาฝากพี่ๆ3ตัวอย่างเช่นเคยครับคู่แรกครับเราจะไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับในด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเซนกัดบัตครับ คู่นี้ครับต้องบอกว่าเบียดอย่างมากๆครับด้วยผลงานในนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเนี่ยจบที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่เอาชนะในทางด้านของมึนเซนกัดบัตไป3-2ครับก่อนหน้านั้นเสมอกันมา 1-1 ครับ และต้องบอกได้เลยว่าผลงานสำหรับในด้านของดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดที่ผ่านมา2เกมหลังเนี่ยนะครับหลุดเสมอมาครับทั้ง2เกมเลยครับเสมอกับในทางด้านของโบโดกิมเนี่ย 2-2 และล่าสุดเลยเสมอกับไฟบวกมา1-1ครับถ้าไปเทียบกันแล้วกับมึนเซนกัดบัตเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยหลุดพ่ายให้กับวอล์ฟบวกมา3-1ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ณเวลานี้กระแสต่างประเทศมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบ้านครับ จะสามารถสอบผ่านและก็ผ่านในทางด้านของมึนเซนกัดบัตได้โดยส่วนตัวผมเองครับคิดว่าดอร์ทมุนด์วันนี้จะขึงในแดนกลางแรกเข้าทำครับ เพราะฉะนั้นครับยึดใจไปมองที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะไม่แพ้มึนเซนกัดบัตเป็นอย่างน้อย และใครเห็นด้วยกับผมตามกันไปได้ครับ คู่ที่2ครับ บาเลเซียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายองกาครับในศึกของลาลิกาสเปนคู่นี้ต้องบอกได้เลยครับบาเลเซียณปัจจุบันอยู่ในอันดับที่17ครับมายองกาอยู่ในอันดับที่14ถ้าวัดกันด้วยฟอร์มเนี่ยนะฮะผมยังมองว่าบาเลเซียดูดีฝ่าในทางด้านของมายองกาไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมในแดนกลางสามารถตีออกริมเส้น2ฝั่งได้ครับมายองกาเนี่ยนะฮะพักหลังมาเนี่ยหลังมีหลวมครับมีแฝงให้เห็นเดี๋ยวดูแล้วกันครับว่าบาเลเซียจะเก็บชัยได้ไหมแต่สำหรับวันนี้ผมมองที่บาเลเซียครับนี่คือตัวที่2ครับจัดให้พี่ๆครับและก็ตัวที่3ครับไปดูรอบรองชนะเลิศครับ ก็คู่นี้จะแข่งกันที่ซาอุดิอาระเบียนี่ครับสนามกลางครับระหว่างในทางด้านของโบโลญญาต้องเจอกันกับในทางด้านของอินเตอร์มิลาน ในค่ำคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าความเก๋าของอินเตอร์นี่ครับจะบดจะบี้ในทางด้านของโบโลญญาได้หรือไม่ พักหลังมาเนี่ยนะรู้สึกว่าโบโลญญาแข็งแกร่งครับขยับดีขึ้นเกมในแดนกลางครองเกมได้เนื้อยับและก็หลังแน่นอยู่พอสมควรหน้าเป้าจบได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเบียดอย่างมากๆครับคู่นี้ครับพาราเนี่ยเปิดมาไม่ได้มากไม่ได้หมายครับยึดใจมองที่อินเตอร์มิลานแล้วกันครับว่าจะใช้ความเก๋าเนี่ยนะฮะบทบี้ในด้านของโบโลญญาได้ยึดใจไปมองที่อินเตอร์มิลานแล้วใครอยากจะมาเจอกับผมในโกดังขับของโกมินิกเปิดใจครับ @ZT95 แล้วเจอกันตามนั้นโอเค thank you ครับ